คู่หูคู่งาม
ขอแฟนทั้งที
ต้องพระแม่ลักษมีเท่านั้น
อือหือ
นี่กำลังฮิต
ใช่ค่ะ
เปิด TikTok นี่เจอเพียบแต่เดี๋ยวมาคุยกันก่อนอื่น
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับ
คู่หูคู่งามพบกันอีกเช่นเคยนะคะ
ครับผมเป็นประจำเลยกลับมาครั้งนี้ชุดอาจจะซ้ำนิดหน่อยคงไม่ว่ากัน
ค่ะ ไม่ใช่เนี่ยสีชมพูมาหวานแหววเลยเราจะไปขอแฟนเนี่ยเห็นไหม
จะไปขอแฟนนี่ตามลักษณะเลยนะเขาบอกว่าจะแต่งตัวสกปรกไปขอก็ไม่ได้ยุคนี้สมัยนี้เมื่อกี้เกริ่นใช่ไหมพระแม่ลักษมีเอาจริงๆผมเนี่ยด้วยความที่ไม่ค่อยได้ขออะไรเท่าไหร่แต่ตกใจมากเปิด
ใช่ค่ะ ไม่ได้ ค่ะ
TikTok เจอ
เจอตลอดเลย
นี่เจอวิธีขอวิธีนู่นวิธีนี้ตอนแรกก็เอ๊ะจะคุยเรื่องนี้ดีไหมเจอพี่กล้วยไม้พระแม่เรื่องพระแม่ลักษมีสิดีเลยกำลังฮิตเมื่อกี้น้องฝึกงานคุยกันอยู่
ค่ะ ดี
เราก็คุยอะไรกันคุณผู้ชมผมก็
เราอยากรู้เหมือนกัน
ถามว่าคุยอะไรกันนะเนี่ยหนูจะไปขอแฟน
เนาะ
เนี่ยขอแฟนแล้วก็ขอใครพระแม่ลักษมี
ต้องพาไปนี่ไงคนพาไปอยู่นี่บังคับไปเลยคุณดิน
แม่ คุณจะไปชี้นำ
ไปกับพี่นะ ไปกับพี่นะ
แต่ได้ข่าวว่าการขอพระแม่ลักษมีนั้นไม่ใช่ว่าจะ ลูกขอนะขอใครก็ได้ขอให้เป็นคนดีรักลูก
ค่ะ
ไม่พอ
ขอยังไง
เขาบอกขอแค่นี้ไม่พอต้องระบุละเอียด รูปพรรณสันฐานฐานะเอ่ยความหล่อเหลาเชื้อชาติอุ้ย ได้ขนาดนั้นเลยเหรอ
การหน้าที่การงาน
ได้ขนาดนั้นนี่ไม่ใช่เกม The Sim นะครับคุณที่คุณจะสามารถมาเลือกทุกอย่างได้แบบสเปคได้หมดเลยแต่เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนก่อนอื่นพี่กล้วยขายของหน่อย
ค่ะ ไม่ต้องขอเลยนะคะไม่ต้องขอเลยคุณผู้ชม
ไม่ต้องขอจัดให้
แตนต้องคู่นี้เท่านั้นนะคะคู่หูคู่เดียวของเรานะคะงาม 1และก็งาม2นะคะโปรโมชั่นตอนนี้นะคะซื้อ2ชุดแถมฟรีอีก1ชุดในราคา
ครับผม
2,400 บาทนะคะ
ครับ
รีบโทรมาสั่งซื้อที่เบอร์ 082-442-3626 นะคะ
ครับ
รีบโทรมานะคะคุณพ่อคุณแม่จ๋า
จัดให้เลยครับวันนี้อาจจะแปลกใจนิดนึงผมขออนุญาตแลกเห็นไหมหน้าที่เห็นไหมคุณทำลุกเลย
ค่ะ อุ้ย
<laughs> แลก
ลองคิดมูลค่าเครื่องคิดเลขอยู่เมื่อกี้
ขอแลกหน้าที่กับพี่กล้วยหน่อยอยากให้พี่กล้วยชาร์จพลังเดี๋ยวเบรก2นี่ดูดวงกันใช้พลังมากเลยอ่ะเรื่องพระแม่ลักษมีจริงๆพระแม่ลักษมีเนี่ยเขาเรียกว่าเป็นเทพีแห่งความร่ำรวย
ดูดวงอีก ค่ะคุณดิน ร่ำรวยหนึ่ง
และความรักครับคุณผู้ชม
ความรัก
แน่นอนครับเพราะอ่ะตามความเชื่อของศาสนาพราหมณ์ฮินดูเนี่ย
ค่ะคุณดิน
พระแม่ลักษมีเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระชายาของพระวิษณุ
วิษณุ
หรือ
ใช่ค่ะ
พระนารายณ์
ค่ะ
นั่นเองนะฮะเนี่ยถ้าคุณนึกภาพไม่ออกเป็นเขาเรียกว่าเป็น
สวยองค์ท่านจะสวยมากเลยพระแม่ลักษมี
สวย ถ้าคุณ ปกติเรามักจะเห็นคนที่เอามาเป็นวอลเปเปอร์ก็มี
ค่ะใช่ค่ะ
เป็นเขาเรียกเอาไว้หลังเคสโทรศัพท์ก็มีนึกหน้าลักษณะไม่ออกก็ประมาณนี้อันนี้อาจจะเห็นไม่ชัดเท่าไหร่นะฮะผมพยายามคว่ำดูนี่ก็ยังไม่เห็นเท่าไหร่ก็ประมาณนี้ประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวพยายามหา insert ให้นี่ประมาณนี้อันนี้ก็เป็นพระแม่ลักษมีคือลักษณะก็คือเป็น
ค่ะ
สวยอ่ะ
นี่ไงนั่งอยู่ใส่ดอกกุหลาบสีชมพูเลยเนี่ยคุณดินนี่เตรียมตัวไปขอพร
เตรียมตัวไปขอเดี๋ยวผมบอกเคล็ดลับการไปขอว่าต้องขอยังไงแต่งตัวยังไงแต่ผม
ค่ะ
เรื่องเมื่อกี้ผมพยายามเปิดหาวิธีการบูชา นี่เลยคุณผู้ชมเขาบอกการบูชาพระแม่ลักษมีใช่ไหมต้อง
อ๋อ ค่ะ
เขาเรียกว่าท่องคาถาบูชาพระพิฆเนศก่อน
อ๋อโอมสีคณีสายะใช่ไหม
ใช่เลยใช่เลยก่อนหลังจากนั้นถึงจะบูชาพระแม่ลักษมีได้นั่นเองครับโดยเหตุผลนั้นนี่มีเหตุผลนะเดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟัง
ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วนะครับชาวฮินดูมักจะบูชาพระพิฆเนศและบูชาพระแม่ลักษมีไปพร้อมๆกัน นี่เพราะพระพิฆเนศนั้นเป็นมหาเทพผู้ทรงภูมิปัญญาที่ยิ่งใหญ่นะฮะผู้ขจัดอุปสรรคและอำนวยความสำเร็จให้ทุกสิ่งและพระแม่ลักษมีเนี่ยเทวีแห่งความร่ำรวยและความอุดมสมบูรณ์ก็จะเสริมให้เกิดความเป็นสิริมงคลสมหวังดังปรารถนาด้วยนั่นเอง
อ๋อ ค่ะ ที่มงคล ออฟฟิศเราก็มีนะคะคุณดินพระแม่ลักษมี
ไอ้มีเหรอตรงไหนอะ
มีก็พาคุณดินไปไหว้อยู่
อ๋อ
มี
ที่ตั้งมีแท่นนั้นมีองค์พระพิฆเนศหนึ่งแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อปกติแล้วเขาก็คือจะบูชา
ใช่ค่ะควบคู่กันด้วยกัน
ด้วยกันนั่นเองอ่ะที่กรุงเทพมีที่ไหนที่พี่กล้วยนึกออก
ห้างเกสรเลยค่ะคุณผู้ชม
ห้างเกสรหนึ่งแล้วก็มีวัดแข
วัดแขก
ก เดี๋ยวนะนี่มีวัดแขกแล้วก็มีที่ วัดวิษณุเขตสาทร
อ๋อค่ะ
แล้วก็มีวัดพระศรีมหาอุมาเทวีอันนี้ก็วัดแขกนั่นแหละ
วัดแขกเหมือนกัน
วัดเทพมนเทียนเสาชิงช้าเขตพระนคร
อ๋อค่ะ
วัดไผ่เงินโชตนารามถนนจันทร์กรุงเทพมหานครโอ้ที่กรุงเทพเยอะ
อยู่แถวในเมืองหมดเลย
ในเมืองหมดเลยแต่รู้สึกต่างจังหวัดก็มีนะผมรู้สึกเดี๋ยวนะ
ค่ะ ที่ไหนอะคะคุณดิน
เดี๋ยวนะ ผม search ให้เดี๋ยวถ้าเจอ
เยอะมากเลย
เดี๋ยวบอก
เยอะมากเลยคุณผู้ชม
เมื่อกี้ มันเยอะมากมันเยอะมากเพราะบางที่อ่ะอย่างที่บอกอ่ะเขาก็มีการทำเป็นเทวาลัย
ค่ะ ใช่ค่ะเทวาลัยเชิญมา
ได้หลายคนเนี่ยอย่างที่ออฟฟิศเราก็มี
ค่ะ
บูชาเขาเรียกว่าอ่ะมาดูของที่ต้องไปไหว้อันนี้เขาบอกว่าต้องเน้นของชมพู
ต้องสีชมพู
เท่านั้นมาดูบ้างมีอะไรชมพูบ้างนี่แต่บอกก่อนว่าปกติแล้วนะฮะคนฮินดูจะนิยมไหว้พระแม่ลักษมีในวันศุกร์
ค่ะ วันศุกร์
เอ๊ะวันนี้เปล่าไม่ใช่
พรุ่งนี้วันศุกร์
อ๋อที่เราถ่ายทำนะฮะพรุ่งนี้อ้าวเตรียมตัวทุกคนไปชมพูคุณมาใส่สีดำอะไรไปนะฮะนี่ทุกวันศุกร์และควรใส่เสื้อสีชมพูคุณมีแล้วนะเพราะ
ค่ะ มีแล้วค่ะ
พระแม่ลักษมีนั้นชอบสีชมพู โดยของที่ต้องเตรียมมีดังนี้ครับ
ค่ะ
ดอกบัวสีชมพู
ดอกบัวสีชมพูหนึ่งจดดีกว่า
จดลืมบอกไปพี่กล้วยคนดูรายการเราคุณแม่จ๋าคุณแม่ถ้าคุณแม่อยากได้แฟนใหม่
ต้องจดต้องจด
ได้ไหมได้
ขอเรื่องความร่ำรวยได้นะคะไม่ใช่
ได้ คุณแม่ พระแม่ลักษมีคือเทพีแห่งความร่ำรวย
ใช่ค่ะ
และความรักแต่ที่ฮอตฮอตที่ฮิตตอนนี้ใน TikTok คือวัยรุ่นน่ะ
วัยรุ่นไปขอแฟนความรัก
ขอความรักขอแฟนขออะไรขออยากได้พระเอกเกาหลีงี้
ได้
เขาบอกว่าบางคนที่คุณเล่าให้ผมฟังขออะไรนะขอแบบระบุเชื้อชาติได้ใช่ไหมอ่ะเดี๋ยวเราคุยกันขอดูเตรียมของไหว้ก่อนเตรียมให้พร้อมนะ
ใช่ อันหนึ่งดอกบัวสีชมพูค่ะ
ดอกบัวสีชมพูถ้าจะเป็นดอกไม้อื่นๆต้องเป็นแดงหรือชมพู
ชมพูเอาดอกบัวเนี่ยคุณผู้ชมถ้าเขาสั่งดอกบัวดีที่สุด
นะครับ นะดีสุดนะ อย่าไปหรืออีตรงหรือนี่
อย่าไปหรือเวลาเราขอเราไม่หรือนะคะคุณผู้ชม
ใช่ใช่ใช่
เราต้องเอาตรงตรงเดะเดะ
คุณจะขอแฟนสัญชาติเกาหลี
หรือฮ่องกง
ถ้าเกาหลีใต้ไม่ได้ขอเกาหลีเหนืออย่างนี้ <laughs> ไม่ได้ ไม่เอาก็ได้เกาหลีเหมือนกันไม่ได้เขาแค่แบ่งกันออกมาเฉย เมื่อกี้จะใช้1ดอกหรือ2ดอกก็ได้นะครับแต่ดีที่สุดควรเป็นเอาจด8ดอก
8 ดอก
นะครับเพราะเหมือนเป็นการระลึกถึงนะครับพระ
ค่ะ
อัฏฐลักษมีนะหรือพระแม่ลักษมีมี8ปางนั่นเองนะเขาจะมี8 ปางนะเราไปหาดูได้นะครับผมต่อไปน้ำเปล่า
อ๋อ
มีวงเล็บให้ด้วยนะหรือน้ำอ้อยน้ำมะพร้าวน้ำตาลสดเอาน้ำเปล่าไป
น้ำเปล่า
ไม่ต้องคิดมากนะครับนม อันนี้ไม่แน่ใจว่าต้องเป็นนม
ต้องเป็นนมชมพูไหม
เขาไม่ได้ระบุแต่ผมว่าถ้าชมได้ทั้งสอง
อ๋อได้ทั้งสองเลย
จะหลงจะ
นมจืดได้นมช็อกโกแลตได้ไหม
เอาชมพูสิไม่ชม
นมจืดกับนมสตรอเบอรี่หรือนมสีชมพ
นมจืด ขอให้อูอกชมพูคุณไปช็อกโกแลตสีแต่ผิดละ
ก็ถามไง
ไม่ได้ละคุณไม่ได้เกาหลีละตัดออกมาต่อไปครับขนมพื้นบ้านของอินเดียนะครับมีขนมดอกบัวชมพูขนมดอกกุหลาบแล้วก็ขนมโมทกะและลาดู
ค่ะ
ขนมพวกนี้สามารถหาซื้อได้ตามแถวร้านแถววัดแขกจะมีร้านมีหรือถ้าใครเคยไปเดินตลาดแถวพาหุรัตน์ผมเคยไปเดินเที่ยวเขาจะมีร้านขนมแขกขนมอินเดีย
อ๋อ ค่ะ เคยกินแล้วหวานมาก
คุณหวานมากดูพูดเป็นเสียงเดียวกันคุณผู้ชม
หวานนะนี่ที่ว่าหวานหวาน
หวาน หวานแสบคอ
กินน้ำเชื่อมอ่ะคุณ
ตอนแรกคุณ
กินน้ำตาลอ่ะ
ผู้ชมเราเดินไปเนาะแปลกที่แปลกทางเอามาพาหุรัตน์ทั้งทีขอเดินไปดูขนมสีน่ากิน
ค่ะ ใช่
สีเหลืองสีอะไรเอาซะหน่อยมาเลยมาเลยมา20 บัค20 บัคมา20 บัคมาปั๊บ ชิมแค่นั้นชิมหน้าร้านแบบ ทำไมหวานขนาดนั้นนะ
ก็ขนมหวานคุณดิน
คือทองหยอบทองหยิบอะคุณผู้ชมอาย
อายไปเลยแพ้ไปเลย
เหมือนแบบเหมือนอาบังแกแบบเทน้ำตาลใส่เอาไปไม่งกหรอกหวานมากหวานมาก
โรตีสายไหมยังไม่สู้นะ
ยังไม่สู้คือใครเป็นเบาหวานนะผมแนะนำเลี่ยงเดินออกเส้นทางนี้เลยนะครับขึ้นตามีโอกาสขึ้นตานะไปต่อไปผลไม้5ชนิดอันนี้สำคัญนะครับ
ค่ะ แก้วมังกรได้ไหม
เดี๋ยวที่เดี๋ยวคุณรอผมก่อนดินะวันนี้พอไม่ใช่หน้าที่นำพิธีเนี่ยคุณผมเข้าใจแล้วเวลาผมเป็นอีกคนหนึ่งโอเคนี่เขาบอกว่าผลไม้5ชนิดนะฮะหรือผลไม้รสอ่อนอ๋อ
เนาะ รสอ่อน
เมื่อกี้หวานจัดไปแล้วนะเช่นมะพร้าว
มะพร้าว
แอปเปิ้ล
แอปเปิ้ล
แต่ต้องเป็น 5-8 ผลขึ้นไป
ค่ะ
นะครับเหมือนเดิมเพราะมีความเชื่อว่าจะขอพรในเรื่องของความรักหรืออยากได้คู่ครองเนี่ยถ้าเป็นลงเลขเนี้ย มีโอกาสสูง
แสดงว่าน้องๆต้องไปขอเลข8
ใช่
ดอกบัวต้อง8ดอก
ใช่
แล้วก็
ผลไม้
ผลไม้ต้อง8อย่างไหมหรือว่า8ผลได้ไหม
8ผลเขาบอก8ผล
8ผล
มะพร้าวแอปเปิ้ลอะไรแบบนี้แต่ถ้าแอปเปิ้ลก็เลือกสีชมพู
สีชมพูมีแอปเปิลสีชมพู
มีเดี๋ยวยุคนี้มีสีชมพูนะฮะและเมื่อขอพรเสร็จแล้วก็สามารถลาของไหว้แหละนำกลับมาได้เลย
อืม
แต่ส่วนใหญ่เอากลับไหม แล้วแต่นะถ้าถนัดก็เอามาแล้วกันได้เขาไม่ติดนะฮะกำยานหรือธูป9ดอกนะครับนี่มาก็ตามนี้
แล้วแต่เรา ค่ะ ขนมป๊อกกี้ได้ไหมสีชมพู
ได้สีชมพูพี่อันบอกอยู่ข้างหลังกล้องพี่อันนี่ศึกษาแม่งดีบอกได้
ได้
จัดไปต่อไปเรื่องเคล็ดลับการแต่งตัวอันนี้สำคัญมาก
ค่ะ แต่งตัวยังไงเอ่ยคุณดิน
มีเมื่อกี้เราคุยกับน้องๆที่อยู่หลังกล้องเนี่ยเขาบอกว่ามีบางคนไปขอพระแม่ลักษมี
ค่ะ
สกปรกซกมกลุงลังกลักขะทมถุยหยาบคายนี่ใครวะเนี่ย
โอ้โห
<laughs> คนอย่างเงี้ยขอไปก็ไม่ได้แฟน
ไม่ได้แฟน
อย่างแรกเลยก่อนที่จะออกจากบ้านไปขออาบน้ำ
อาบน้ำแต่งหน้าสวยๆนะคะคุณผู้ชม
หอมแต่งหน้า
ปัดแก้มชมพูชมพูทาลิปชมพูไปเลยค่ะติดกิ๊บสีชมพูไปเลยค่ะ
ใช่ ถูกต้อง นะอันนี้จะเข้าเขาแล้วมาดูหลักการเคล็ดลับจะขอให้ได้นะครับเขาบอกว่าให้แต่งตัวให้มีสีสันสดใสถูกต้องแล้วคุณทำถูกแล้วนะ
ค่ะ
เป็นเสื้อเนี่ยสีแดงชมพูบานเย็นสีส้มหรือสีสดสดฉูดฉาดเอาไปเลยแต่เต็มๆสีชมพู
ชมพูต้องมาใช่ค่ะ
ในธีมนี้ละชมพูผมว่าชมพูไปเลยจะหมวกกางเกงกระเป๋าได้หมดเลยนอกเหนือจากของไหว้ทั่วไปอะสิ่งที่จะนำไปสักการะพระแม่ก็คือชุดสารี
อ๋อ
ชุดสารีก็คือ ชุดที่เป็นอินเดียที่เขาใส่เต้นกันตอนวันเด็กตอนเด็กๆใช่ไหม
ค่ะค่ะ ใช่ใช่
และของประดับนะครับและวันที่ดีที่สุดในการไปขอก็คือเมื่อกี้เราบอกแล้ว
วันศุกร์
วันศุกร์นะครับยกเว้นช่วงตี 3 จะไป
เขาไม่เปิดหรอมั้งคุณนิน
<laughs> ตอนคงไม่ต้องเดือไม่แน่นะไม่แน่นะก็แบบมีคนแบบคนเยอะไงแต่ถ้าไม่สะดวกจะเป็นวันไหนก็แล้วแต่ไม่เราไม่มีคำว่าหรือพวกเราสายมูไม่มีคำว่าหรือ
ต้องไปแต่เช้านะคุณผู้ชม
ถ้าเขาบอกวันศุกร์
ต้องวันศุกร์
เราจะไม่มีติดวันสะดวก
ใช่
ทุกวันศุกร์คือวันศุกร์แล้วเรามา
ต้องไปลาต้องลางานไปแต่เช้าเลยหรือไม่ต้องไปก่อน
ใช่ นะคุณไปมุ่งลางานเงินไม่เอาแล้วใช่ไหมมาแล้วที่สำคัญเมื่อกี้เราย้ำไปแล้วว่าก่อนขอพรหรือใดๆนั้นก็ต้องสวดเรียกบูชาองค์พระพิฆเนศก่อนอันนี้สำคัญนะครับสำหรับคนที่ต้องการขอพรในด้านความรักฟังนะฮะคุณแม่ฟังด้วย
ค่ะ
คุณแม่มาลี <laughs> คุณแม่ทุกท่านที่อยู่ที่บ้านนะฟังด้วยนะสำหรับคนที่จะขอความรักนะครับขอเนื้อคู่ให้ระบุมาแล้วครับให้ระบุลักษณะของคนที่
หนึ่ง
ต้องการมาเป็นเนื้อคู่อย่างละ
ระบุเพศไหมคุณดิน
ได้ละเอียด
ระบุเพศ
ละเอียดเขาบอกละเอียด
ส่วนสูงน้ำหนัก
ใช่
ผมสีอะไรหน้าตาเอาจมูกโด่งจมูกแฟบเกาพระเอกเกาหลีพระเอกตุรกีหรือพระเอก
คุณจะเอา พระเอกตุรกี
อะไรก็แล้วแต่ เอาก็หล่อนะคุณดิน
อ๋อเป็นแขกขาวชอบ
ใช่แขกขาว
นี่แต่เขาบอกว่าและให้อธิษฐานกับพระแม่ว่านี่สำคัญนะจดนะ
ค่ะ จดจด
ขอให้เจอเนื้อคู่มีบุญสัมพันธ์กัน
ค่ะ
หรือเนื้อคู่ที่ศีลเสมอกัน
ค่ะ
ตรงนี้สำคัญ <laughs> และถ้ายังไม่ถึงเวลาที่จะได้เจอขอให้พระแม่อวยชัยให้มีโชคมีลาภและประสบความสำเร็จในด้านการงานและการเงิน
อ๋อ
อ่ะอันนี้เราตีความได้ ถึงยังพูดง่ายถ้าเป็นภาษาวัยรุ่นถ้าผู้ยังไม่มา
ใช่
ก็ขอให้
ก็ขอให้มีโชคมีลาภแทน
รวยทรัพย์รวยหวยก็อาจจะซื้อสักใบหนึ่งตรงนั้น
แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีแฟนอยู่แล้วเราขออะไรพูดว่าไงอ่ะ
ผมว่าก็คงจะพูดไปก็ขอร่ำรวยอะไรอย่างนี้เลย
อ๋อ
นะตรงๆเพราะแต่ส่วนใหญ่อะแบบเคสของพระแม่ผมว่าเนี่ยจัดคิวกันลำบากเลยคิวโอ้ยคนนี้เกาหลีมาอีกแล้ว
น้องก็บอกมาเมื่อกี้คุณดิน
อืม
มีคนหนึ่งขอ150ข้อคุณผู้ชม
เออ
list มา150ข้อคุณผู้ชมคิดดูสิและได้จริงๆได้ตรงๆเลยนะ
อ่ะ อืม
ที่สำคัญเราชอบแบบไหนเราหารูปไปเลย search รูปไปเลยไปบอกองค์ท่านจะดีมากเลยนะพระแม่คะ
เออ <laughs> เดี๋ยว
แบบนี้เลยค่ะหนูต้องการแบบนี้นะคะ
นึกภาพครับ
แต่ต้องการอาชีพนี้
อืม
ขับรถเบนซ์ก็ว่ากันนักธุรกิจผู้ขายอสังหาริมทรัพย์มีคอนโดหลัก 10 ล้านก็ว่ากันไปเนาะหรือแบบจะขอแบบ
โอ้โห โอ้โห อ่ะ
วัยเกษียณเนาะอยากขอคน support สักคนหนึ่งสัก70
นี่
up อะไรแบบนี้ก็ว่ากันไปนะคุณแม่เนาะ
ไม่ต้องหล่อมากขอคนที่จริงใจนี่แบบคุณแม่ขอคนที่จริงใจแต่งัดลูกมานี่ปักโบกอมมาเลยฮะคุณแม่ขอมาเลย
ได้
<laughs> นะครับอ้าวก็ได้เห็นไหมในคำขอพรยังมีบอกเลยว่าเนี่ยถ้ายังไม่ถึงเวลาหรือยังไงขอรวยก่อน
ได้ค่ะ ค่ะ
ได้หมดได้หมดนะฮะอ่ะอันนี้สุดท้ายเมื่อทำการสวดบูชาพร้อมขอพรเรียบร้อยแล้วนี่เพื่อทำให้พระแม่ตอบรับพรและคำปรารถนานะครับให้เดินผ่านด้านหน้า
ค่ะ นี่แหละสำคัญ
เพื่อให้ พระแม่ลักษมีเห็นเรา
จดเลยนะคะอันนี้สำคัญมาก
พวกเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนี่ผมว่าควรจดนะ
สำคัญมากอันนี้คือเกร็ดเล็กน้อยที่เราต้องเก็บให้ละเอียด
ใช่ เดินผ่านนะเดินผ่านให้ท่านเห็นว่าคนนี้อย่าลืมว่าคนไปขอเยอะ
เยอะมาก
เดี๋ยวปักโบกอมไปกับ ปักแมวเงียวอะไรตรงนี้เดินตามไม่ใช่พระแม่ไปให้เขาแล้ว
ไม่ใช่ไม่ใช่
ทำให้ถูกขอเสร็จอ่ะแล้วนี่สำคัญดอกจันไว้เลยนะฮะไม่ควรเดินวนกลับทางเดิมที่เข้ามาเป็นอันขาดเคล็ดลับนี้จะทำให้ท่านมองเห็นและตอบรับพรเราทุกประการนั่นเองนะครับและที่สำคัญก็บอกว่าหากพรที่ขอสำลิดผลแล้วให้กลับมาไหว้บูชาอีกครั้งด้วยอย่าลืมนะจ๊ะไม่ใช่ได้แฟนหล่อไปแล
อื ม ค่ะ ลื้ม
วลืมที่ขอแต่ที่ระบุมาในเนี้ยเขาส่วนใหญ่ไม่ต้องไม่มีขอแบบจะให้อนุในเนี้ย
เขาไม่มีบนบานศาลกล่าว
ไม่ต้องบนบานศาลกล่าวทางนี้คือขอได้เลย
องค์เทพทุกองค์ไม่มีบนบานศาลกล่าวนะคะคุณผู้ชม
เนาะ คือบางทีเราติดสายบน ใช่ไหมพี่กล้วยคือไปหาองค์นี้องค์ท่านนู้นจะให้อันนี้จะให้อันนู้นคนไทยเราเป็นแต่เนี้ยเป็นสายเขาเรียกพราหมณ์ฮินดู
ค่ะค่ะ ขอเลย
ขอเลยขอได้เลยแต่ทำตามเคล็ดลับเราอย่างที่บอกเมื่อกี้มีหลายอย่างเลยนะที่ทางพุทธเลยผมไม่ค่อยเห็นอย่างเมื่อกี้
ค่ะ
ให้เดินผ่านหน้าเดินอะไรเงี้ยเรามานึกถึงในเราไปไหว้พระใช่ไหม
ค่ะ
อยู่ดีอยากให้ท่านเห็นเดินผ่านหน้า
เดินผ่านหน้า
ตัดหน้าป้าไม่ได้ป้าทูบจิ้ม
โอ้โหโดนแน่
ไม่ได้นะฮะคือบางทีความเชื่อเนี่ยคนละรูปแบบกัน
ใช่ค่ะ
นะครับยังไงก็จะไปขอพรก็ดูเวลาแต่งกายให้เรียบร้อยสำคัญไอ้เมื่อกี้ชุดที่สวยงามอะไรดีนะชุดที่สดใสแต่ดูความเรียบร้อย
ค่ะ ใช่ต้องแต่งตัวให้เรียบร้อยนะคะให้มิดชิดนิดนึงนะคะไม่ใช่ว่าไปชมพูหวานแหววแต่ไม่เรียบร้อยนุ่งน้อยห่มน้อยไม่ได้นะคะ
ใช่ใช่ใช่ คุณคือผมเคยเจอบางทีส่วนใหญ่เขาเป็นคนต่างชาติบางทีเขาไม่รู้วัฒนธรรมอะไรเงี้ยเขามาเต็มเลยคุณสั้นมาเลยแล้วก้มไหว้ก้มอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ อืม
แบบผู้ชายอะนะ
ค่ะค่ะ
จะเดินไปเตือนก็ เราพูดต่างประเทศไม่ได้
อาหารตาแหละคุณดิน
มาให้ไม่เราก็แบบ ผมเดินกลับบ้านเลย
เนาะ
ผมเดินกลับบ้านผมทนไม่ได้ผมเดินกลับบ้านผมแบบ <laughs> ไม่ใช่ ไอเตือนแล้วก็เอ๊โยโย่นี่มัน so แบบ dangerous นะมัน dangerous for Thailand no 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 นะอันนี้ก็ฝากเตือนด้วยกันใครจะไปไหว้ไปอะไรก็ช่วยกันดู
เนอะไม่ ได้ไม่ได้ ค่ะ
ทรัพย์สินอันนี้ย้ำสำคัญบางทีไหว้เพลินกระเป๋ากุชชี่ชาแนลใดๆวางไว้ข้างๆตัวผมเห็นบ่อยมาก
สำคัญ ไม่ได้ใช่ค่ะ
วางปั๊บหันมาไปแล้วยังไม่ได้แฟนนะดูดีๆด้วยนะครับอ่ะ
ค่ะ
ก่อนทิ้งท้ายกันไปอย่าลืม
สั่งงามนะคะ
2,400 บาทเดี๋ยวเบรกหน้าเดี๋ยวเรามาคุยกับเคส
รับสายหน้าใหม่
พี่กล้วยชาร์จพลังเต็มแล้วเจอกันเบรกหน้าครับผม คู่หูคู่งาม